32 ข้อใดเป็นสมการพาราโบลานะครับ ซึ่งมีจุดยอดอยู่ที่จุดลบ2 4 โฟกัสอยู่ที่ 1 4 สังเกตจุดโฟกัสนะครับ กับจุดยอดเนี่ยค่า y มีค่าเท่ากันนะ ดังนั้นนะครับลักษณะของพาราโบลารูปนี้คือพาราโบลาตะแคงนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ปุ๊บ ถูกไหม จุดยอดอยู่ที่จุดลบ2 4นะครับ จุดโฟกัสขยับเข้ามาด้านในถูกไหมจุด1 4แบบนี้นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะเหมือนเป็นการทบทวนให้เหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้จะได้ว่าค่า y คงที่ x เป็น แกนสมมาตรนะครับ มันจะต้อง มี y ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ กราฟตะแคงซ้ายตะแคงขวาเนี่ยมันจะต้องมี y ยกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะ สมการมาตรฐานก็คือ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4p x ลบ h จากตรงนี้นะครับพี่ก็แทนค่าเข้าไปถูกปะ นะแทนค่าเข้าไปนะครับ ค่าจุดยอดของเราคือจุด hk ถูกปะ นะครับจุดยอดของเราคือจุด hk จากตรงนี้นะครับสิ่งที่น้องต้องรู้ทบทวนให้เหมือนเดิม จุดยอด hk นะครับซึ่งเรารู้แล้วคือลบ2 4โฟกัส จุดโฟกัสคือ h บวก p k นะครับเห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่า x นะเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ h คือลบ2ถูกปะ บวกกับอะไรครับถึงจะได้1ก็บวกกับ3แสดงว่า p ตรงนี้เท่ากับ3นะ แล้วก็4นะครับ อะไรอีกที่ควรรู้ directrix ครับ เส้น directrix ตรงนี้คือ x เท่ากับ h ลบ p นะครับคือระยะทางเท่ากันนะครับแต่มันจะเป็นแกนลักษณะนี้โอเคไหมนี่คือเส้น directrix ปึ๊บ อะไรอีกที่ควรรู้ครับ แกน ของพาราโบลา คือ y เท่ากับ k นะครับ และสุดท้าย ที่ควรรู้ก็คือความยาว ของ latus rectum เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ 4p นะดังนั้นข้อนี้นะครับก็แทนค่าเข้าไปได้เลย จะได้ว่า y ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับนะครับ4 p คืออะไรครับ p คือ3ถูกไหมหาไว้แล้วนะครับ4คูณ3คูณด้วย x ลบ4แบบนี้ จากตรงนี้นะครับพี่ขอคิดตรงนี้พื้นที่เยอะๆ y ยกกำลัง2ลบ 8y บวก16เท่ากับ 12x นะครับ12คูณกับลบ4ตรงนี้ได้ลบ48ถูกไหม จากตรงนี้นะครับจะได้ y ยกกำลัง2ลบ 8y ลบ 12x y ยกกำลัง2ลบ 8y นะ ถึงว่าเลขมันแปลงๆเนาะตรงนี้ต้องแทนค่า h เข้าไปถูกปะ h มันคือลบ2นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็น x บวก2ถูกไหมครับ x ลบลบ2กลายเป็น x บวก2นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ y ยกกำลัง2ลบ 8y บวก16ฝั่งนี้นะครับ12คูณเข้าไปจะได้เป็น 12x บวก24ค่าที่ได้นะครับเมื่อย้ายฝั่งจะได้ y ยกกำลัง2ลบ 8y ลบ 12x ลบ24บวก16ครับกลายเป็นลบ8เท่ากับ0ก็ตอบได้แล้วนะ32ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ3นะครับ y ยกกำลัง2ลบ 8y ลบ 12x ลบ8นั่นเองนะครับ ถือว่า ทบทวนไปให้เยอะเลยนะครับสำหรับเรื่องของภาคตัดกรวยนะ น้องก็ต้องพยายามจดจำนะครับแล้วให้ดีก็คือเราควรมีสมุดเลคเชอร์เป็นของตัวเองนะครับจะได้เอามาโน้ตในสิ่งที่แบบ